สวัสดีค่ะ วันนี้มีขนมนะคะ ขนมไทยๆ เห็นไหมคะ จูจูจูใส่ลงไปให้หมดค่ะ เป็นคนชอบน้ำกะทิที่เขาทำมาสดๆนะคะ แม่ค้าเกาะพะงันทำอาหารสดๆแบบไม่ทำแบบเพื่อตั้งใจทำเพื่อขายขายขายตักแต่จะว่าขายขายอย่างเดียวนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า enjoy ในการได้กินขนมหวานอร่อยๆนะคะ เนี่ยดูเปิดดูได้เลยนะคะ เล่าไปดีกว่า เริ่มต้นนะคะ ประสบการณ์ช่วงหนึ่งเอาเป็นช่วงๆไปไม่ได้เล่าทั้งหมดต่อติดต่อยาวเนาะ สมัยที่ไปอยู่อเมริกา เที่ยวอยู่ตลาดไทยที่ถนนฮอลลีวูดนะคะ เขาเรียกว่าฝั่งตลาดไทยเนาะ มันอยู่ฝั่งตะวันออกนะคะ ถ้าเราตรงไปท้ายข้ามแยก ซันเซ็ตไปก็จะเป็น ทางเดินที่เที่ยวของสตูดิโอ ของ ยูฮอลลีวูดนะคะ เขาก็จะทำเป็นรูปดาวนะคะ ทำเป็นรูปดาวเป็นพวก เขาเรียกว่าหินขัดนะคะ ทำเป็นรูปดาว เป็นชื่อดารา ชื่อนักร้องนะคะ ซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายจะติดอยู่ที่ตามถนนที่เราเดินเหยียบ แล้วก็เดินอ่านชื่อนะคะ เชื่อไหมว่าทุกคนทั่วโลกที่เข้าไปเที่ยวไปอยู่อเมริกาจะต้องมา ที่ฮอลลีวูด ถนนฮอลลีวูด และอีกหนึ่งอันก็คือห่างไปนิดนึงนะคะ เรียกว่าฮอลลีวูดสตูดิโอนะคะ สตูดิโอ University นะคะ เขาพูดเขาเรียกแบบนั้นนะคะ พอเราเข้าไปก็เสียค่าบัตรผ่านประตูเข้าไปนะคะ แล้วแต่เราจะซื้อเลยค่ะว่าบัตรนี้ราคาหนึ่งวันหรือว่าซื้อแบบไม่ต้องไปต่อคิวใครก็ได้นะคะ ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบบาท หกสิบบาท เก้าสิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อะไรประมาณนี้นะคะ ที่พูดว่าบาทนั้นน่ะ เป็นเงินดอลลาร์นะคะ เงินดอลลาร์ ไม่ใช่เงินบาทค่ะ ยี่สิบเหรียญ หกสิบเก้าเหรียญ หนึ่งร้อยสิบเหรียญ หรือเก้าสิบเก้าเหรียญ หรือเก้าสิบแปดเหรียญ อะไรประมาณนี้ เราก็ สามารถ search ออนไลน์ดูนะคะ Universe Hollywood University นะคะ หรือว่า Studio Hollywood University มันเป็นที่ ถ่ายทำหนังนะคะ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์อะที่คนเดินทั้งวันไม่หมดนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าคนทั่วโลก เขามีรายได้ คนละทั่วโลกไปเที่ยวท่องเที่ยวต้องไปที่นั่นนะคะ มันเหมือนว่าทุกคนจะมาจากประเทศไหนก็ช่างต้องไปที่นั่น เหมือนเช่น ถ้าไปเที่ยวซานฟรานซิสโก ทุกคนก็ต้องไปที่สะพานโกลเด้นเกตนะคะ ทั้งทั้งที่ สะพานโอ๊กแลนด์ ก็ดูใหม่และเอี่ยมใหม่เอี่ยมกว่าตั้งเยอะนะคะก็ไม่เห็นดังเท่าโกลเด้นเกตนะคะเพราะว่ามันก็มีประวัติของการ ทำสะพานเนาะ เล่าเรื่องว่าไปเที่ยวฮอลลีวูดกับไทยทาวน์ฮอลลีวูดนะคะ มันเหมือนอยู่เมืองไทยเมืองนึงเลยค่ะมันก็เหมือนอยู่เกาะพะงันที่เกาะพะงันไม่ใช่ประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่า มีแต่ชาวต่างชาติมานะคะ ที่เกาะพะงันนี่ส่วนฮอลลีวูดก็มีแต่คนไทยคนไทยอยู่ที่นั่นนะคะ ก็เดินวนเวียนกันอยู่ในนั้นก็คือประเทศไทยนะคะแล้วก็อาหารการกินทั้งหมดนะหนังสือดอกย่งดอกหญ้าที่ทำเนี่ยเขาจะเปิด อยู่ในตึกที่ คนไทยนี่แหละบริหารนะคะ แล้วก็ร้านอาหารไทยนี่อู้หู เชื่อไหมคะสมัยนั้นนักร้องนะคะนักร้อง ที่มีชื่อเสียงจะไปอยู่ที่ฮอลลีวูดไปอยู่ อเมริกาไปอยู่ลอสแอนเจลิสนี่แหละนะคะเขาก็บางคน ก็คือหลานสาวเนี่ยไม่รู้เลยนะคะว่าอเมริกานี่ใหญ่ขนาดไหนเราไม่ได้อยู่ลอสแอนเจลิสสักหน่อยนะคะ เราอยู่ซานฟรานซิสโกเขาก็บอกน้าสาวกลับมาจากสหรัฐมาจากลอสแอนเจลิสนะคะมาจาก แอล เอ นะคะคือทุกคนคิดว่ามันเล็กเท่าประเทศไทยนะคะแต่ไม่ใช่นะคะรัฐหนึ่งรัฐหนึ่งประเทศไทยยังเล็กกว่าเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะยูทูบเบอร์ใน อเมริกา เวลาเขารายงานข่าวตอนนี้ เขาก็มี มิตรรักแฟนเพลงเป็นชาวไทยนะคะส่วนเรานี่มีรักถ้ามีมิตรรักแฟนเพลงเป็นชาวไทยที่อยู่อเมริกาเราจะได้เปรียบตรงที่เขามาช่วยดู ดูหนังขายยาดูเป็นแฟนพันธุ์แท้ให้เรานะคะ Hollywood University นี่ เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จะเป็นสตูดิโอที่ยิ่งใหญ่ของการถ่ายทำหนังเนาะ แล้วดาราอเมริกานี่ร่ำรวยมหัศจรรย์พันลึกจริงๆเลยนะคะ แต่ละคนมีรายได้ มากมายนะคะฮอลลีวูดเนี่ย แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ University เป็นมันเป็น สัญลักษณ์ ความสำคัญของอุตสาหกรรมบันเทิงนะคะเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ ที่เป็นสถานที่ที่ มันเหมือนเหมือนกับว่ามันเป็นโรงหนังนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ ที แอล ซี นะคะ China เอ่อ Theater อะไรประมาณนี้ แล้วก็ บนทางเท้าก็จะมีพวกรูปดาวนะคะ ประทับดาว Walk of of Fame อะไรประมาณเนี้ย ตามจุดที่ห้ามพลาดได้แก่บริษัทของไอ้ พารามอต พิกเจอร์อะไรที่มีเป็นโกดักอ่ะเป็นรูปเอ่อกล้องโกดักนะคะ สนุกมากเดินฮอลลีวูดเนี่ยเดินไม่เบื่อหรอกค่ะพอหิวปุ๊บก็เดินขึ้นมาหน่อยนึงก็ไปกินอาหารไทยกันนะ เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งเอ่อถนนตัด คือสถานที่แสดงดนตรีเก่าแก่ของฮอลลีวูดโบว์นะคะ และที่ เอ่อมันจะมีทั้งคนที่แต่งชุดเป็นชุดยืนทำเป็นหุ่นนะคะ แต่ตัวเองไม่ใช่หุ่นนะคะ สนุกมาก ก็ สถานที่จัดงานรางวัลออสการ์นะคะ ลงลงละครไอ้พวกเอ่อ Dolby Theatre อะไรประมาณนี้นอกจาก มีแล้วมันก็จะมีคลับของการแสดงเขาเรียกว่าโจ๊กเกอร์หรือว่า comedy แสดงตลกนะคะ แล้วก็บาร์สไตล์เทเรโนเอ่อ บาร์สไตล์เลโท เทเทและไนท์คลับชั้นนำ ให้กับพวกนักท่องเที่ยวได้เลือกเที่ยวนะจะเข้าร้านไหนออกร้านไหนไปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มันก็มีร้านอาหารอยู่ในนั้น ผู้คนไม่ต้องออกไปไหนอ่ะหิวเหนื่อยหิวก็เดินนะคะ เอ่ออยู่ใกล้ๆกับไทยทาวน์นะคะ สนุกนะไทยทาวน์นี่มันเป็นทำให้เราอ่ะเอ้ยก็ดีเหมือนกันนี่หว่าไป ไปลอสแอนเจลิสถ้าไปหากับเพื่อนคนไทยด้วยกันก็ต้องไปที่ไทยทาวน์คือคนไทยไม่ใช่เพื่อนเราหรอกค่ะ แต่เขาก็อยู่ที่นั่นนานเขาก็มี business นะคะ แล้วก็มีหลากหลายอาชีพมากๆเลยค่ะอยู่ที่นั่นนะ เพราะว่าฮอลลีวูดเนี่ย มันตั้งอยู่ในเมืองลอสแอนเจลิสนะคะ เดี๋ยวนี้เรา search หาดูง่ายนะคะ เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้มี YouTube แบบนี้นะคะทุกคนมีแต่บริษัท Google แล้วก็ที่นู่นเขาใช้บริษัทเอ่อ Microsoft นะคะ Bing กับ X อะไรนะ Expo จำไม่ได้แล้วไอ้ตัว E ออกหน้านะคะสัญญาไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้มาตั้งนานแล้วเนาะ มันก็เป็นข้อมูลของฮอลลีวูดนะคะ เป็นครั้งหนึ่งเนาะที่ได้ไปเที่ยวไปอยู่อเมริกายี่สิบกว่าปี ว่าจะไม่เล่านะคะ เพราะเล่าโดยรวมแล้วเนาะทีนี้เอาเป็นฮอลลีวูดเจาะจงตรงฮอลลีวูดไปก่อนเลยนะคะ นครลอสแอนเจลิสนะคะ ที่คนไทยเรียกนะคะ ก็จะเป็นถนนเส้นฮอลลีวูดเส้นเดียวนี่ยังพูดสิบนาทีไม่หมดเลยนะคะ ยาวนะคะ แล้วเราก็จะนั่งรถต่อไปที่ฮอลลีวูดสตูดิโอขับรถได้นะคะ มันก็จะมีเกมมีการถ่ายทำหนังอยู่ในนั้น มีเขาเรียกว่า ที่ถ่ายทำหนังดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเดิน ขึ้นไปอีกหน่อยนึง ก็จะเป็นหมู่บ้านของนักดาราไอ้นักแสดงนะโอ้โห ไม่อยากพูดเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่นั่นนะคะใครมีบ้านนะคะหลายๆหลังไม่ต้องทำอะไรค่ะ รอเขาไว้ขายอย่างเดียวเลยนะคะเป็นมหาเศรษฐีไม่รู้ตัวเลยนะคะ คิดถึงตอนที่เราทำนากับพ่อแม่เราเนาะมีที่ดินตั้งร้อยกว่าไร่ ทำนาตลอดเลยถ้ามันมีราคาอย่างที่นู่นมั่งเราก็คงจะเป็นมหาเศรษฐีนะแต่ที่ไหนได้ต้องทุกวันนี้บ้านเราก็ยังเป็นหนี้ธกสกันอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามูลค่าเพิ่ม มันแตกต่างกันเนาะ แล้วก็ เราจะเจอคนไทยหลากหลายอาชีพอยู่ที่นั่นด้วยนะ อยู่ที่ถนนฮอลลีวูดเนี่ยที่มาทำเป็นร้านอาหารแล้วก็ถ้าไม่ไม่ไม่อยู่ในฮอลลีวูดไม่มีก็อยู่ถนนใกล้ๆนะคะถนนซันเซ็ต ก็จะมีร้านอาหารคนไทยไปทางไหนก็โอ้โหแสนจะอุ่นใจนะคะเมื่อก่อนนี้เขาจะมีนักร้องเป็นแบบนักร้องแบนด์เพื่อชีวิตนะคะเขาก็จะไป เปิดร้านอาหารเราก็ไปนั่งกินเพลินกับคนไทยด้วยกันนะคะ ถ้าไม่เช้าไม่กลับบ้านนะคะสมัยนั้นเนาะอ่าไม่ไม่ง่วงอะค่ะมันมันยัง มันยังเป็นวัยแสวงหาที่บุ้ยแข็งแรงบอกตัวเองไม่เคยรู้จักสึกเหนื่อยเหมือนตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าอายุเรามากขึ้นเรารู้ตัวแล้วนะคะเมื่อก่อนนี้ ทำงานอยู่ขอให้เป็น lady night ก็ เตรียมไปต่อแถวเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียจ่ายค่าผ่านเข้าไปนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนะคะอยากรู้เรื่องฮอลลีวูดอะไรบ้างจะคุยหนังเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวตอนต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเมืองซานฟรานซิสโกนะคะบ้านที่อยู่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาฟังกันค่ะบ๊ายบาย